สบายดีนะทุกคนทางท้ายสบายดีเนาะแนเมื่อนี้ค่อยอยู่หน้าคือเก่านะเปิดคลิปอยู่หน้าคือเก่าเนะแนเมื่อนี้ว่าทีหาตัดล่ำไหมนะทุกคนไหม้ไผ่ไม้ไผ่ไไบานนี่แหลนะเนาะเปิที่ว่าค่อยสีมาเห็ดแพ้เห็ดแพ้ใส่เบ็ดปลานะเห็ดแพ้โลงตามวยเนาะใส่เบ็ดปลา มันแต่งสบายนะเพราะว่าจับที่ผาดมาคอยใช้ฮัน่นมันลําบากเนะังมันหมูมีแพนมนะั้งมีคอยสตัดไม้เห็ดแพลเพื่อว่าเขาใช้เบ็ดใช้มองมันจั่งสบายนะมันจั่งลุงสบายใส่สบายเลยทุกคนเนาะเกียนะ,ะนะทุกคนตัดไม้ก่อนเนาะ อ่ะโอเคนะทุกคนกัตัดไม้มาเห็ดแพ้กันยังยังบ่พอนาะไม้นะตรงได้ตัตดือมีีกประมาณบ่างลำหรือสองล้ำเลยเนาะ้วก็มือนี้ก็สิบวแล้วเราทุกคนเเอาเป็นมืออื่นเฮ็โต้นะเพราะว่ามือน,นี้มันกระคำแล้วเดี๋ยวสิปเพอหากระเบกใกล้ๆก่อนแต่อันนี้ละไม้เฮาตัดเห็ดแพ่กับประม้าณนี้นะทุกคนอ่ะสบายดีนะทุกคนสบายดีมือไม่เนาะแต่มือนี้ก็มาเห็ดแพ้ สืบต่อจากหมู่บ้านนี่นะแต่เขาเตรียมไม้ตัดไม้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนไม้เขาเตรียมไว้สีหัดกักกันเนาะเสียวนี่แหละเนาะเอาเส้นลวดนี่แหละมัดหยักเข้าไปให้มันแน่นเนาะเพื่อว่าให้มันเป็นแพรให้เขานั่งได้นะเอาลูกน้ํามันจัโบเตะออกจากกันนะเดี๋ยวมือน,นี้เสีให้มันแล้วนะทุกคน อ่ะตัวนี้ค่อยหัดแล้วนะทุกคนอันนี้เนาะไม้หกลำเลียนกันแลยหัดแล้วแล้วนะแล้วยังอีกกันตัวที่โชงก็จะหัดแบบนี้แหละเนาะนี่นะมัดลวดหัดให้มันแน,เน่นเนาะให้มันแน่นน้ำติดกันก็จะได้แบบมานนี้ทุกคนเลยนเนาะไปตัวนี้ก็จะได้หัดแบบนี้นะให้หัดตัวนี้ต่อไปเนาะ อีกหกลำเละฮัดเรียบร้อยแล้วเข้าเสียเยวมาคอยเสียเยวมาประกอบกันนะให้มันเป็นสองสันเนาะ ม,มัดใช้กันเรียบร้อยแล้วนะทุกคนมันนีีแต่สีหามล้งนำลงเมืองว่ามันค้นขึ้นแล้วมันสีบัจม,มอย่างบนนะเอนนเอ หลังจากทดสอบมานั้นแล้วมันบไ,ได้ผลนะทุกคนอะไเมื่อน,นี้แหละไ,ได้นัดแต่งปั๊บเปลี่ยนใหม่นะก็คือเห็ดให้ทั้งลุมมันใหญ่เนะาะแล้วก็เอาตัวนี้สวนทั่งนะแต่สีลองทดสอบเบื่อวามันจะได้ผลนะบอสนะเบื่อวแล้วก็น,น่าจะได้ผลแลทุกคนนี่มันนีเห็ดเป็นตัวนี้นะ ยังไงคือเก่าเนาะอะไรเอาต่อแพ้กันเช็ดซับเป็นที่ที่มันไวแน่ทุกคนเอาลงน้ำเลยเนาะวันนี้ก็มีแต่สีลองขึ้นเบื่อว่ามันช่ได้ผลหรือเปล่าเนานะเดี๋ยวสีลองขึ้นเลยครับเอาออกน้ำแล้เบืองนะได้ผลหรือเปล่าอะไรเนาะทุกคนเนาะ ลอมึงแล้วนะทุกคนได้ผลเนาะโอเคเลยเดี๋ยวมือหน้านะคอยสีสชเบดแล้วก็เอานี่แล้วเนาะไปลองไปน้ำเนาะสชเบดไปน้ำ่ะแล้วก็เลยสิได้ไปหือไม้เอานะทุกคนคือไม้มันตันทางเนาะมันไม้มันตันทางบนที่คอยสีเอาเพลาลองไปน้ำน้ำมาเลยแต่มันมีไม้ตันทางมาเราก็เลยสิได้ไปมือนะหือออกเนาะ ว่าฉันมันแพ้มันไปบ่ได้นะไปไปตัตน่กันทวมาโอดบนที่คอยวาไม้ลายนะสิหือไว้แล้วบ่เลยทุกคนเนาะไม้ลายขนาดโคตรลายเลยแต่ก็สิพยายามไปเบิง่งว่ามันสิหือไรแล้วนะบ่เลยทุกคนนี่ไปเบิ่งนะไหนจุดนี้นะไม้นี่มันตันท่ามันคอยวาเนาะมันเป็นตูงต้นเป็นจิบเป็นตูงเก้าเขาเจ้านะ เวลา้ํามามันไหมมันมาคางมันบุลงเนาะมันตันทางกลางหุยเลยแต่กับสีบรไดเหือบดกุ้ยเลยเฮือประมาณว่าให้มันมีพอทางเพที่คอยมากให้ไปได้นะเฮือบอประมาณว่างว่าหนึ่งหรือปร,ประมาณนะั้นลเนาะโอเคนะ คือไม้กัดแล้วนะทุกคนครับมื้ถือเบืดอตรงน้องงกสมาธิไมป้องให้แพะมาได้นะกะได้ยุงหลบำนั้นมันมารายรหลบไปวันนี้เ้าสิบครับแล้วนะโอเคนะทุกคนกะฮิตแพ้กะดัดแปลงเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าได้ผลเนาะเลยมือหน้าเราค่อยสียนเอา แพ้เนี่ยเนาะขี่ไปใส่เบ็ดปลอมเนาะขี่ใส่พร้อมยามพร้อมน้ำมันจังสบายเนาะเพราะว่าเมื่อนั้นลาบากมันนั่นหมมีนี่เป็นนั้นเนาะเทาจังเวลามันคลองหรือว่ามันอยู่กลางน้ำกลางอย่างเขาจังอะไรลุกงไปเอาแบบอันนั้นนะแบบลุกงน้ำเลยเนาะนี่มันมีแพช่วยยังวครแน่นะค่ะโอเคนะคลิปนี้กระสิประมาณนี่แหละทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะเทาอีไปใส่กันที่ตามกันได้นะเลยมือหน้าก็กระสิใส่เบ็ดเอาอนี้แหละเนาะแพ้นี่แหละ ลงใส่แล้วก็ไปมากกับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้ให้นะทุกคนนะก็บวกกับใจหลายๆที่ติดตามนะครับช้มนะเอาไว้พูดกันนะโอเคนะบ๊ายบาย